หลายคนใช้งานมีดนะครับ มาก็อาจจะเคยเจอคำเหล่านี้นะครับ บนเล่มมีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น D2 หรือ 440C นะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร วันนี้ก็มารู้จักกันนะครับ เริ่มจาก D2 นะครับ เล่มนี้นะฮะที่ผมถืออยู่จะเป็นสปริง D2 นะครับ ใบมีด D2 D2 นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติของความแข็งนะครับ เก็บคมได้นานไม่หักไม่บิ่นง่าย มีส่วนผสมของธาตุคาร์บอนสูง เป็นเหล็กคุณภาพดี เป็นสนิมได้ง่ายกว่าสแตนเลส นิยมใช้ตัดเหล็กโลหะงานเย็นกรรไกรตัดเหล็ก และทำใบมีดพับ มีดพกในแบรนด์ต่างๆนะฮะ ข้อเสียคือลับคมได้ยาก เนื่องจากว่าใบมีดแข็งมาก ต้องใช้เครื่องมือดีๆลับนะฮะ ส่วนสแตนเลส 440C เป็นเกรดเหล็กที่มีคุณสมบัติกันสนิมนะฮะ ได้ประมาณ 99% มีส่วนผสมของโครเมียม ทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับ เป็นชั้นป้องกันบางๆ เกรดนี้ใช้ทำเครื่องมือแพทย์ เครื่องมือผ่าตัด เครื่องครัวต่างๆ มีส่วนผสมคาร์บอนน้อยกว่า จึงยืดหยุ่นกว่านะฮะ เป็นสนิมยาก ลับคมก็ง่ายกว่ามีด D2 นะครับ อันนี้ก็สรุปเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้พูดถึงพวกธาตุอะไรที่เป็นทางเคมีอะไรลงมามากมายนะครับ